สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องมันสุกมากอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตภาพที่ขายได้ประจำวันที่ 24 กรกฎาคม 2568 นะครับเริ่มกันเลยแล้วกัน อุ๊ยอะไรติดหน้า เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผม เริ่มกันที่ Shutterstock นะครับมี 3 โหลดนะครับของวันที่ 24 นะ ก็โหลดก็ไม่เยอะนะ มีประปรายนะครับรูปแรกนะครับเป็น background สีทองทองอ่อนๆ ออกน้ำตาลนิดๆนะครับ เป็น background blur นะครับในพอร์ตของผมนะ ขายดี ก็หลายๆคนติดตามก็จะรู้ว่าแนวนี้แหละขายดีสำหรับของผมนะครับ ราคาวันนี้ก็ 0.58 เหรียญนะครับ ซึ่งรูปนี้ถ่ายเมื่อ 20 ประมาณ 20 พฤศจิกนะ 2020 อุ้ย 5 ปีแล้ว 5 ปีแล้วนะครับ ก็ขายไปเพิ่งขายได้ 6 โหลดนะครับราคารวมประมาณเท่าไหร่นะ 2.69 ไหม 2.69 เหรียญประมาณเนี้ยก็ถือว่าช่วยๆขายเล็กๆน้อยๆนะครับ ภาพต่อมานะครับเป็นภาพช่องแอร์นะครับ เป็นช่องแอร์ในรถยนต์ อันนี้เป็นรถยนต์คันเก่าของผมนะครับ เป็นเชฟโรเลตนะครับ เป็นเก๋งนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ขายไปแล้วนะครับ ก็ขายได้นะครับ วันนี้ 0.45 เหรียญนะครับ ภาพนี้ก็ถ่ายตั้งแต่ธันวา 2019 นะครับ เกือบ 6 ปีแล้วมั้งนะครับ ก็เพิ่งขายได้ 3 โหลดนะครับ ราคา 0.80 เหรียญนะครับผม ก็ยังดีนะครับ เป็นภาพมันจะช่วยๆกันขายทั้งภาพใหม่ภาพเก่านะครับ โอเค ส่วนภาพต่อมานะครับ เป็นภาพน้ำส้มนะครับ ก็คือเป็นน้ำเปล่าๆนี่แหละ แล้วก็เอามาย้อมใน Photoshop เป็นสีส้มนะครับ ก็ถ่ายในโหลน้ำเช่นเดิมนะครับวันนี้ก็ได้ราคา 0.22 นะครับ วันนี้ก็ราคาเบาหมดเลยนะครับ ภาพนี้ถ่ายเมื่อ 2023 ช่วงธันวาเนาะ ประมาณธันวา ตอนนี้ก็มี 7 โหลดนะครับ ได้ไป 1.37 เหรียญนะครับ รวมทั้ง 7 ครั้งที่ขายได้ ก็ถือว่าเริ่มต้นขายได้บ้างนะครับสำหรับรูปนี้นะครับ อย่างน้อยๆก็คือภาพน้ำทั้งหมดแทบจะทุกภาพของผมนะ ก็จะมีโหลดแบบนี้ แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นที่คลิป short ที่ผมเพิ่งอัพไปนะครับ อันนั้น 154 เห็นไหม ภาพน้ำของผมมันจะขายดีมากๆกับ background เนี่ยขายผสมกัน2 keyword เนี่ยที่ขายดีที่สุดนะครับ ก็เหมือนของทุกคนเหมือนกันคนที่เริ่มต้นอะไรยังไงเนี่ยก็ลองดูส่งไปหลายแนวนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะขายออกใน keyword ที่เราถนัด คือเราอาจจะแต่งภาพแนวนี้ของผมอย่างเช่นของผมภาพน้ำของคนอื่นอาจจะเป็นภาพแนว background แบบว่าภาพวิวอะไรก็ได้นะครับ อาจจะไปปังใน keyword นั้นส่วนของผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ลองลงไปเยอะๆแล้วเดี๋ยว Shutterstock Adobe Stock เขาจะให้คำตอบเองว่าเราแต่งแนวไหนและโดนใจลูกค้านะครับ แล้วเราก็เน้นส่งแนวนั้น แต่แนวอื่นก็ส่งไปด้วยได้นะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูก อ่ะอันนี้ก็ทั้งหมดของ Shutterstock นะครับ เดี๋ยวเราไปกันที่ Adobe Stock กันต่อแล้วกัน มาเราก็มาต่อกันที่ Adobe Stock กันต่อนะครับ ภาพแรกนะครับของประจำวันที่ 24 นะครับ ก็จะเป็นภาพ background blur อีกแล้ว วันนี้ทั้งวันขายได้ background อีกแล้ว ไม่มีภาพอื่นแทบจะไม่มีภาพอื่นขายเลยในภาพผม background กับภาพน้ำที่ขายดีมากๆ เช่นเดียวกับ Shutterstock นะครับ ภาพนี้นะครับจะเป็น background blur ที่ผมทำขึ้นมาเองบ้าง ถ่ายกับเลนส์แล้วก็หมุนเลนส์ให้เบลอบ้าง ก็กลายเป็น background อย่างนี้นะครับ ซึ่งเป็นสีออกครีมครีมนะ ไม่รู้สิ สีออกทองทองเหลืองเหลืองครีมครีมแต่ผมใส่ไปว่า background pink gold ซึ่งอันที่จริงน่าจะไม่ใช่สี pink gold ด้วยซ้ำแต่เออก็ผ่านแล้วก็ขายดีด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งภาพที่ขายได้เรื่อยๆนะครับภาพนี้ ก็วันนี้ได้ราคาดีครับ 0.99 เหรียญนะครับ แล้วก็ภาพต่อมานะครับ เป็น background อีกแล้วนะครับ เป็น background ที่ติดอันดับ top 3 นะครับ ตอนนี้ background สีแดงขายดีมาก อยู่หน้า top top ในภาพขายดีของพอร์ตของผมนะครับ เป็น background blur นะครับ ตัวนี้วันเดียววันที่ 24 นี้ขายได้ 4 ภาพนะครับภาพแรกขายได้ 0.48 เหรียญโหลดแรกนะ ใช้คำว่าโหลดแรกโหลดที่ 2 ได้ 0.38 เหรียญ โหลดที่ 3 ได้ 0.38 เหรียญ ได้ 0.38 เหรียญ2โหลด อีกโหลดโหลดที่ 4 ได้ 0.36 เหรียญนะครับ 4 ภาพซ้อนอาจจะยอดโหลดราคาไม่แรงเท่าไหร่ แต่ก็แบบอะไรกันเนี่ย ขายเมื่อวานวันที่ 23 นะที่ทุกคนถ้าได้ตามคลิปอ่ะ ก็ภาพนี้ก็ขายได้อีกนะ แล้วไม่ได้แค่โหลดเดียวด้วย อย่างน้อยๆ วันละขั้นต่ำ2โหลดอ่ะ นี่คือภาพง่ายๆที่สร้างขึ้นเอง กับภาพอื่นๆที่ผมไปคิดประดิษฐ์ประดอย จัดเซตฉากอะไรให้มันอลังการกลายเป็นว่าสู้ภาพนี้ไม่ได้เลย ภาพต่อมานะครับ เป็นbackground blur แต่อันเนี้ยผมรู้สึกว่าผมถ่ายด้วยเลนส์นะครับ ถ่ายผ้าเมื่อก่อนผมจะใช้คำว่าผ้าเป็นริ้วๆนะครับ ก็คือเป็นลูกคลื่นผ้าแบบเอามากางไว้อย่างเงี้ย แล้วก็ให้มันแบบขย้อนขย้อนเป็นคลื่นๆขึ้นมาแล้วก็ถ่ายนะครับ อันนี้มีริ้วหน่อยๆ แล้วก็ทำเลนส์ให้เบลอ เป็นตัวนี้เป็นสีเหมือนออกน้ำตาลนิดๆ เหมือนสีครีมๆหน่อยๆ ออกทองๆนิดๆนะครับ ทองๆอ่อนๆนะครับ แต่ผมใช้คำว่า silk silk ก็คือเป็นผ้านะ แปลว่าผ้านะ silk fabric อะไรพวกนี้นะ ผ้าเป็นริ้วนะครับ ก็ขายได้เหมือนกันนะ บางครั้งผมยังจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่า background blur มันเหมือนกันหมดเวลาเราเอามาทำบางทีอันไหนทำ Photoshop ผมก็อาจจะใช้ keyword ผ้าเป็นริ้วก็เคยเหมือนกัน บางครั้งจำไม่ได้ว่าเราถ่ายหรือเราใช้โปรแกรมทำนะครับ ตอนนี้ก็อยากลอง ลงดูตอนนี้ผมทำแล้วก็ถ่ายแนวนี้มาอีกนะครับ แต่ไม่รู้ว่ายังโดนข้อหาซ้ำไหมเพราะว่าภาพในนี้ น่าจะเป็นพันรูปแล้วนะ background แบบเบอร์ที่ผมถ่ายอันนี้นะครับ อันนี้ก็ 0.95 เหรียญนะครับ ก็ได้ ภาพนี้ก็ขายดีใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ได้มา 1 โหลด นี่ก็ ทั้งหมดนะทั้งหมดของวันนี้เดี๋ยวกี่โหลดนะAdobe Stock มีภาพ 1 5 6 6 โหลดไหมวันนี้ 6 โหลดนะ ก็ 6 โหลด แล้วก็ตอนนี้นะครับยอดของ Adobe Stock เดือนนี้ก็ประมาณ 63 เหรียญ แล้วก็ Shutterstock 22 เหรียญ 22 เหรียญวันนี้วันที่ 25 24 25 5-6 วัน 5-6 วันกับ 25 เหรียญ ถึงหรือเปล่าอีก 3 เหรียญจะได้เบิกขั้นต่ำนะ ตอนนี้ Shutterstock ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่ากลับมาส่งเยอะๆเนี่ยมันจะปังเท่า Adobe ไหมแต่ตอนนี้ Adobe ของผมเครื่องติดมากนะครับ ก็มีอะไร มือใหม่ก็สอบถามได้นะครับ เพราะว่าของผมเป็นเหมือนช่องที่ ถ่ายภาพขายแบบธรรมดานะครับ ไม่ได้ระดับโปรไม่ได้อะไรเลยก็คือมือใหม่ด้วยกันแค่อยากให้เห็นว่าเฮ้ยขนาดมันถ่ายไม่สวยนะมันเนี่ยภาพง่ายๆง่ายขายได้ ให้เป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่ มือใหม่หรือว่าไม่ได้เก่งถ่ายภาพแล้วก็อยากหารายได้เสริมออนไลน์นะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ดีนะครับ แล้วก็มันค่อนข้างเสถียรด้วยนะทุกคน เพราะว่าผมหยุดส่งงานไปทั้ง Shutterstock ทั้ง Adobe Stock ไปแบบ มีช่วงหนึ่งหยุดไปเกือบ 2 เดือนนะครับ แต่ยอดมันเสถียรครับ มันมีความขึ้นลงที่ อยู่ในมาตรฐานก็คือยังได้เบิกทุกเดือนนะครับ มีหลุดๆไปบ้างบางเดือนของ Shutter แต่ว่าได้ของ Adobe มาช่วยนะครับ ก็เลยอยากให้ทุกคนปั้นๆขึ้นมานะเผื่อปัง และบอกเลยว่ายอด การ ขายเนี่ยถ้าไม่ค่อยได้ส่งมันตกน้อยมากครับ ถ้ามันไม่นานเกินไปนะผมไม่รู้เหมือนกันแต่คือของผมมันไม่ค่อยตกนะครับ ก็มีอะไรที่ผมพอจะ ตอบให้คำตอบทุกคนได้ก็เม้นไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะตอบอันไหนตอบไม่ได้ก็ อาจจะต้องหาความรู้จาก ช่างภาพหรือเทพๆคนอื่นๆเขานะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ